ชายหาดงามตา
เมืองพัทยาขึ้นชื่อ
เลื่องลือก่อล้าน
ตำนานพระพยา
ล้ำค่าวัดยาน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โรงเรียนวัดหนองเกตน้อย ยินดีต้อนรับทุกท่าน ด้วยความยินดีค่ะ
ใฝ่เรียนรู้ คู่คุณธรรม รู้เท่าทันเทคโนโลยี
หนองเกตน้อยสถาบัน
โรงเรียนวัดหนองเกตน้อย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 ตั้งอยู่เลขที่1/2 หมู่ 5 ตำบลหนองปลาไหล อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี
สู่จุดหมายอันยิ่งใหญ่ของสถาบัน ดอกสาละเบ่งบานงามเด่น เชกเช่น
โรงเรียนวัดหนองเกตน้อย เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันมีนักเรียนระดับการศึกษาปฐมวัยจำนวน 96 คน และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน 779 คน รวมเป็นจำนวนทั้งสิ้น 875 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 43 คน บริหารงานโดยนางรัศมีจันทเลิศ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหนองเกตน้อย และนางสาวเมรายาภาสี รองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหนองเกตน้อย บริหารงานภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า ภายในปี 2566 โรงเรียนวัดหนองเกตน้อย เป็นแหล่งเรียนรู้ที่พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐาน สุขภาพดีถ้วนหน้า สืบสานความเป็นไทย เรียนรู้เท่าทันเทคโนโลยี มีทักษะชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การบริหารจัดการสถานศึกษาที่ประสบความสำเร็จในช่วงปีการศึกษาที่ผ่านมา
ดอกสาละ
โรงเรียนวัดหนองเกตน้อย
เบ่งบานงาม
ใช้หลักบริหารโดยประยุกต์รูปแบบการบริหารแบบมีส่วนร่วม
เช กเช่นคุณธรรมสว่างไสว
และคำนึงถึงประโยชน์ของนักเรียนเป็นสำคัญ เกิดประโยชน์ต่อผู้เรียนมากที่สุด
พวกเรามีสามัคค
โดยการวิเคราะห์นโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ
ีในดวงใจ เกียรติวินัยอย่าให้ใคร
สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
มาย่ำ
และจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 ดำเนินการบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษา
ส้มเขียวนั้นเข้มแข็งรวมเป็นหนึ่ง เราคำนึงทำความดีเป็นนิจ
โดยใช้รูปแบบเกตน้อยโมเดล
ศีล
ยึดหลักวงจรการทำงานแบบ PDCA
รักษาเกียรติวินัยเป็นอาจิน
ในการขับเคลื่อน มีกลยุทธ์ในการดำเนินงานการบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษา
ทั่วทุกถิ่นเชิดชูให้เกตน้อยเจริ
เพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ดังนี้
ญ
โดยอาศัยหลักการบริหาร 6 ประการประกอบด้วย K K for King's Philosophy ศาสตร์พระราชา หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง K for Knowledge ความรู้ที่เกิดจากการศึกษาร่วมกันค้นคว้าเป็นความรู้ทางวิชาการ
หนองเกตน้อยสถาบันอันสง่า
E E for Evaluation
ล้ำเลิศวิชาเกียรติก้องล่ากว่าสิ่งไหน
ประเมินผลติดตามผลการดำเนินงาน การนิเทศติดตาม
ยึดคุณธรรมพัฒนาสังคมไทย
การจัดการเรียนการสอน E for Economic แหล่งเงินทุน
หมายอันยิ่งใหญ่ของสถาบัน
งบประมาณที่ได้รับในการสนับสนุนส่งเสริมการจัดการศึกษา
ดอกสาละเบ่งบานงามเด่น เชกเช่นคุณธรรมสว่างไสว
T T for Team การทำงานเป็นทีม
พวกเรามีสามัคค
เน้นการมีส่วนร่วม ร่วมคิด
ีในดวงใจ
ร่วมทำร่วมรับผิดชอบจากทุกภาคส่วน
เกียรติวินัยอย่าให้ใครมา ย่ำ
T for Technology การนำเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารจัดการศึกษาและการเรียนการสอน
ส้มเขียวนั้นเข้มแข็งรวมเป็นหนึ่ง เราคำนึงทำความดีเป็นนิจ
N N for Nationality Skills
ศีล รักษาเกียรติวินัยเป็นอาจิน
ผู้เรียนมีทักษะความรู้ตามมาตรฐานสากล ภาษา วิทยาศาสตร์เทคโนโลยี
ทั่วทุก
และทักษะอาชีพ
เชิดชูให้เกียรติน้อยเจริญ
N for Network เครือข่ายองค์กร ชุมชน การแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารการเรียนรู้ระหว่างกันในทีมงาน O O for organizing การจัดการที่ดี มีการจัดระเบียบองค์กรอย่างเป็นระบบ มีโครงสร้างการบริหารงานที่ชัดเจน O for opportunities การให้โอกาสทางการศึกษา การให้การศึกษาที่ทั่วถึง
ดอกสาละเบ่งบานงาม
I I for innovation
เชกเช่นคุณธรรมสว่างไสว
นวัตกรรมการร่วมกันคิดร่วมกันทำ ส่งผลให้เกิดวิธีคิดใหม่
พวกเรามีสามัคคีในดวงใจ
และการค้นพบสิ่งใหม่ๆ
เกียรติวินัยอย่าให้ใครมาย่ำยี ส้มเขียวนั้นเข้มแข็งรวมเป็นหนึ่ง
I for integration การนำหลักการบูรณาการมาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษาทั้งระบบ
เราคำนึงทำความดีเป็นนิจศีล รักษาเกียรติวินัยเป็นอาจิน
ในการขับเคลื่อนรูปแบบการบริหารเกตน้อยโมเดล
ทั่วทุกถิ่นเชิดชูให้เกตน้อยเจริญ
อาศัยแนวคิดที่สำคัญ 3 ประการคือ หลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม หลักการพัฒนาคุณภาพนักเรียน Learner Development หลักการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา Education Quality Assurance โดยมุ่งเน้นให้นักเรียนมีคุณภาพ ครูมีคุณภาพ ผู้บริหารคุณภาพ
หนองเกตน้อยสถาบันอันสง่า
สู่เป้าหมายโรงเรียนดีมีคุณภาพ
ล้ำเลิศวิชาเกียรติก้องล่ากว่าสิ่งไหน ยึดคุณธรรมพัฒนาสังคมไทย
ด้านงานวิชาการ งานวิชาการเป็นงานที่มุ่งเน้นการพัฒนาสติปัญญา ความรู้ความสามารถ
หมายอันยิ่งใหญ่ของสถาบัน
คุณธรรมจริยธรรม เจตคติและค่านิยมให้ผู้เรียน
ดอกสาละ
เป็นคนเก่งคนดี
เบ่งบานงาม
มีความสุขในการดำรงชีวิตตลอดจนเป็นผู้มีคุณค่าในสังคม
เช กเช่นคุณธรรมสว่างไสว พวกเรามีสามัคคีในดวงใจ เกียรติวินัยอย่าให้ใครมาย่ำยี
โรงเรียนวัดหนองเกตน้อย
ส้มเขียวนั้นเข้มแข็งรวมเป็นหนึ่ง
ได้จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา สอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน
เราคำนึงทำความดีเป็นนิจศีล
ของกระทรวงศึกษาธิการ มีหนังสือเรียนครบตามหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการได้กำหนดไว้
รักษาเกียรติวินัยเป็นอาจิน ทั่วทุกถิ่นเชิดชูให้เกียรติน้อยเจริญ
ผู้เรียนเกิดทักษะความรู้ตามมาตรฐานสากล ด้านภาษา ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ด้านวิทยาศาสตร์ ด้านเทคโนโลยี และด้านทักษะอาชีพ สู่การมีงานทำ ทั้งนี้โรงเรียนวัดหนองเกตน้อยได้มีการจัดระบบประกันคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่องทุกปี ด้านงานบริหารงบประมาณ การบริหารงานด้านงบประมาณ ผู้บริหารมีวิสัยทัศน์กำหนดเป้าหมายและแผนการดำเนินงานที่ชัดเจน
ดอกสาละ เบ่งบานงาม
มุ่งเน้นความคล่องตัวโปร่งใสตรวจสอบได้
เช กเช่นคุณธรรมสว่างไสว
ยึดหลักการบริหารมุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์
พวกเรามีสามัคค
และบริหารงบประมาณแบบมุ่งเน้นผลีงาน
ในดวงใจ
ขอบข่ายการบริหารงบประมาณ
เกียรติวินัยอย่าให้ใคร
ดำเนินงานตามแผนงานบริหารงบประมาณ
มาย่ำ
พร้อมทั้งจัดทำช่องทางประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ
ส้มเขียวนั้นเข้มแข็งรวมเป็นหนึ่ง
มีการประชุมกำกับติดตาม ตรวจสอบการดำเนินการ
เราคำนึงทำความดีเป็นนิจ
และสรุปผลรายงานการดำเนินงานของทุกภาคส่วน
ศีล รักษาเก
โดียขอความร่วมมือระดมทุนจากเทศบาลตำบลหนองปลาไหล
ยรติวินัยเป็นอาจิน ทั่วทุกถิ่นเชิดชูให้เกตน้อยเจริ
วัดหนองเกตน้อย ชุมชนโดยรอบโรงเรียน
ญ
มอบทุนให้นักเรียน รวมทั้งจัดหารายได้จากบริการมาใช้บริหารจัดการเพื่อประโยชน์ทางการศึกษา ส่งผลให้เกิดคุณภาพที่ดีต่อผู้เรียน ด้านงานบริหารงานบุคคล การบริหารงานบุคคล
น้องเกตน้อยสถาบันอันสง่า
ผู้บริหารมีการวางระบบการบริหารจัดการด้านบุคลากร
รำเลิศวิชาเกียรติก้องล่ากว่าสิ่งไหน
จัดบุคลากรได้เหมาะสมกับความรู้ความสามารถในการปฏิบัติงาน
ยึดคุณธรรมพัฒนาสังคมไทย
มีบุคลากรด้านการสอนเพียงพอ มีครูผู้สอนครบชั้นครบรายวิชา
หมายอันยิ่ง ของสถาบัน
ส่งเสริมการพัฒนาบุคลากรอย่างต่อเนื่อง
ดอกสาละเบ่งบานงาม
มีการจัดสวัสดิการให้กับบุคลากร มีการเสริมสร้างขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงาน
เชกเช่นคุณธรรมสว่างไส
รวมไปถึงผู้บริหารและคณะครูทุกท่าน
ว พวกเรามีสามัคค
มีความเป็นกัลยาณมิตร มีความรักความเอาใจใส่ต่อเพื่อนร่วมงาน
ีในดวงใจ
ผู้ปกครองและชุมชนอย่างสม่ำเสมอ
เกียรติวินัยอย่าให้ใคร มาย่ำยี
ด้านงานบริหารทั่วไป
ส้มเขียวนั้นเข้มแข็งรวมเป็นหนึ่ง
การบริหารจัดการระบบข้อมูลสารสนเทศและเทคโนโลยีทางการศึกษา
เราคำนึงทำความดีเป็นนิจศีล
โรงเรียนได้กำหนดนโยบายและแนวทางการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการศึกีษามาใช้ในการบริหาร
รักษาเก ยรติวินัยเป็นอาจิน
และจัดทำฐานข้อมูลสถานศึกษา
ทั่วทุก
เพื่อใช้ในการบริหารจัดการภายในสถานศึกษา
เชิดชูให้ น้อยเจริญ
รวมไปถึงการประเมินผล ปรับปรุงและพัฒนาระบบข้อมูลเทคโนโลยีสารสนเทศให้เป็นปัจจุบัน และสอดคล้องกับฐานข้อมูลของเขตพื้นที่การศึกษา 2. ด้านอาคารสถานที่ สิ่งแวดล้อม และบรรยากาศห้องเรียน โรงเรียนได้มีการกำหนดแนวทางวางแผนการบริหารจัดการและปรับปรุงพัฒนาอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อม บรรยากาศในห้องเรียน ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีความสะอาดเป็นระเบียบและสวยงาม 3. การบริหารจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน
ดอกสาละ เบ่งบานงาม
โรงเรียนมีการจัดทำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างครอบคลุม
เช กเช่นคุณธรรมสว่างไสว
โดยมีการกำหนดมอบหมายงานให้มีผู้รับผิดชอบอย่างเป็นรูปธรรม
พวกเรามีสามัคคีในดวงใจ เกียรติวินัยอย่าให้ใครมาย่ำยี ส้มเขียวนั้นเข้มแข็งรวมเป็นหนึ่ง
โดยมีการวางแผนงานกิจกรรมต่างๆอาทิเช่น กิจกรรมการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด
เราคำนึงทำความดีเป็นนิจสิน
การดูแลส่งเสริมสุขภาพอนามัยของนักเรียน
รักษาเก
รวมไปีถึงการเยี่ยมบ้านนักเรียน
ยรติวินัยเป็นอาจิน
การส่งเสริมพัฒนาด้านคุณธรรมจริยธรรมและประชาธิปไตยในโรงเรียน
ทั่วทุกถิ่นเชิดชูให้เกตน้อยเจริญ
4. การดำเนินความสัมพันธ์กับชุมชน โรงเรียนมีการส่งเสริมสนับสนุนการสร้างความสัมพันธ์กับชุมชน โดยการมีส่วนร่วมของหน่วยงาน องค์กร ชุมชน และเครือข่ายทางการศึกษา รวมถึงผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการวางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน ให้เป็นไปตามแผนงานโครงการ และงานกิจกรรมอย่างมีประสิทธิผล
หนองเกตน้อยสถาบันอันสง่า
การดำเนินงานโครงการอาหารกลางวัน
ล้ำเลิศวิชาเกียรติก้องล่ากว่าสิ่งไหน
ในโครงการอาหารกลางวัน โดยจัดทำอาหารที่มีคุณภาพ
ยึดคุณธรรม
ลงรายละเอียดตามโปรแกรม School Lunch
พัฒนาสังคมไทย
โดยมีการวางแผนการใช้งบประมาณอย่างเป็นระบบ
ไทยอันยิ่งใหญ่ของสถาบัน
สอดคล้องกับนโยบายและระบบสุขาภิบาลที่ถูกต้อง
ดอกสาละเบ่งบานงามเด่น เชกเช่นคุณธรรมสว่างไสวัย พวกเรามีสามัคคีในดวงใจ
การบริหารที่มีผลงานพัฒนาสถานศึกษาประสบความสำเร็จได้แก่ ระดับโรงเรียน
วินัย อย่าให้ใคร
1.
มาย่ำ
โรงเรียนวัดหนองเกตน้อยได้รับการประกันคุณภาพภายนอกพุทธศักราช 2565 ถึงพุทธศักราช 2569 จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา
ส้มเขียวนั้นเข้มแข็งรวมเป็นหนึ่ง เราคำนึงทำความดีเป็นนิจสิน รักษาเกียรติวินัยเป็นอาจิน
องค์การมหาชน การศึกษาปฐมวัยและการศึกษาขั้นพื้นฐานในระดับดีเยี่ยมทุกมาตรฐาน
ทั่วทุก เชิดชูให้เกตน้อยเจริญ
2. ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การประกวดการ์ตูนแอนิเมชัน 2D Animation หัวข้อ สร้างสรรค์รักวันวาเลนไทน์ 3. ได้รับรางวัลผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน RT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่าเฉลี่ยร้อยละสูงกว่าระดับประเทศ 4. รางวัลเข้ารับการทดสอบ O-NET ร้อยละ 100ของจำนวนนักเรียน 5. รางวัลกิจกรรมสื่อสร้างสรรค์ต้านทุจริต
ดอกสาละ
สื่อภาพยนตร์สั้น
เบ่งบานงามเด่น
6.
เช
โรงเรียนที่ประสบผลสำเร็จในการถอดบทเรียน
กเช่นคุณธรรมสว่างไสวัย
และพัฒนานวัตกรรมความดี
พวกเรามีสามัคคีในดวงใจ
Virtual Innovation Model โครงการพัฒนายุวทูตความดี สู่วิถีพลเมืองโลกศตวรรษที่
เกียรติวินัยอย่าให้ใครมาย่ำย
21 ร่วมกับกระทรวงต่างประเทศ
ี
ประจำปี 2564
ส้มเขียวนั้นเข้มแข็งรวมเป็นหนึ่ง
7. รางวัลโรงเรียนดีไม่มีอบายมุข
เราคำนึงทำความดีเป็นนิจสิน
ประจำปีการศึกษา 2563
รักษาเกี
8.
ยรติวินัยเป็นอาจิน
รางวัลโรงเรียนดีมีภูมิคุ้มกันรู้เท่าทันสังคม
ทั่วทุกถิ่น
ภายใต้โครงการโรงเรียนยุติธรรมอุปถัมภ์
เชิดชูให้เกตน้อยเจร
จากกระทรวงยุติธรรม
ิญ
โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ ระดับทอง ปีการศึกษา 2564 โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชร ปีการศึกษา 2565 โรงเรียนคุณธรรม3ดาว ปีการศึกษา 2565
น้องเกตน้อยสถาบันอันสง่า
ระดับผู้บริหาร นางรัศมีจันทเลิศ
ล้ำเลิศวิชาเกียรติก้องล่ากว่าสิ่งไหน
1. ผู้บริหารแนวหน้าประจำปีการศึกษา 2562 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 2.
ยึดคุณธรรมพัฒนา สังคมไทย
ผู้บริหารชั้นนำประจำปีการศึกษา 2563จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต
หมายอันยิ่งใหญ่ของสถาบัน ดอกสาละ เบ่งบานงาม
3
เชกเช่นคุณธรรมสว่างไสว
3. รางวัลครูดีไม่มีอบายมุขประจำปีการศึกษา 2563
พวกเรามีสามัคคีในดวงใจ
4. รางวัลโครงงานคุณธรรม
วินัย
ผู้พัฒนาโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ
อย่าให้ใคร มาย่ำ
เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวงประจำปีการศึกษา 2563
ส้มเขียวนั้นเข้มแข็งรวมเป็นหนึ่ง เราคำนึงทำความดีเป็นนิจ
5. ครูดีศรีบางละมุง
ศีล
รางวัลโล่ประกาศเกียรติคุณ
รักษาเก
ประเภทีผู้บริหารประจำปี 2564
ยรติวินัยเป็นอาจิน ทั่วทุกถิ่น
6.
เชิดชูให้
รางวัลคุรุชนคนคุณธรรม
น้อยเจริญ
ประเภทผู้บริหาร ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีการศึกษา 2564 7. ผู้บริหารสถานศึกษาดีศรีชล3ระดับเพชร จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 8. ผู้มีผลงานดีเด่นประสบผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ ระดับภาคกลางและภาคตะวันออก ตามโครงการประกวดรางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบก อวอร์ดส์ การบริหารจัดการโรงเรียนขยายโอกาสขนาดใหญ่
ดอกสาละเบ่งบานงาม
9. ได้รับโล่รางวัล
เชกเช่นคุณธรรมสว่างไสว
เลขานุการคณะกรรมการสถานศึกษาดีเด่น จากสมาคมคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานแห่งประเทศไทย
พวกเรามีสามัคคี
จากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ในดวงใจ วินัยอย่าให้ใคร
นางสาวตรีนุชเทียนทอง
มาย่ำยี ส้มเขียวนั้นเข้มแข็งรวมเป็นหนึ่ง เราคำนึงทำความดีเป็นนิจศีล รักษาเกียรติวินัยเป็นอาจิน ทั่วทุกถิ่นเชิดชูให้เกตน้อยเจริญ